สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง BuaBua Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องบัวก็จะมาห้าวิธี ที่แก้เบื่อฉบับกับตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่หนึ่งกันเลย วิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือการบีบสกุชชี่ค่ะ นี่นะ บีบอันต่อไปกันเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองกันเลยค่ะ วิธีที่สองนะคะก็คือเล่นเกมค่ะนี่ เล่นเกมกด อันนี้คือที่น้องโบเคยรีวิวไปแล้ว มาเล่นกันเลย มาให้เพื่อนๆดูด้วย วิธีที่สามนะคะ อ่านหนังสือการ์ตูนค่ะ นี่ตึงนืด มาเดี๋ยวเรามาอ่านกันเลย นี่น้องโบอ่านถึงบทนี้ บทที่หนึ่งนะคะ เพิ่งมาอ่าน มาอ่านกันเลยค่ะ วิธีที่สี่นะคะ ก็คือการวาดรูปค่ะ อันนี้อาจจะวาดอะไรเล็กๆน้อยๆนะ นี่นะคะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้มันย่อมาจาก แอล จี บี ที นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีที่ห้ากันเลยห้านะคะ
วิธีที่
ก็ถักกำไลข้อมือนะคะ นี่ มาถักเริ่มถักกันเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย